สมันตาจักวาเรสุอัตรากัจฉันตุเดวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุสัก กโมคดัง สเกกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเทจะกาเมตรุวนะกะหเนเกหะวัตุมมิเคเต ภุมมาจายันตุเดวาชระทระวิสเม ยะขะกันทัพบนากา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมภดันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภดันตา ธรรมสวนกาโล อายัมภดันตา โพชฌังโค สติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยามปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเปกโพชังคา สัตเตเตสัพทัสสินาน มุนินาสมถคาตา ภาวิตาภาหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน เอกสมิงสมัยเยนาโท โมคคัลลานันจกัสสปัง คิลาเนทุกิเตทิสวาโพชฌังเคสตเทสยี เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน เอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปิริโต จุนทัตเทเรนะตันเยวะ พะนาเปตวานาสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุฒสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน ปะหีนาเตจะอาพาธา ตินันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน ชยันโต โพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
กาเล
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเร อภิเสเกสัพพพุทธ
ทานัง
อาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุต
โตจะ
จะสุยิทธังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทัก
ขินังปะทาขิ
ขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเท
ปะ
ปทักขิเน